อาจารย์คะ มีเลขเบอร์มงคลแบบไหนที่จะพาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองค่ะ
เลขมงคลที่จะทำให้เรามีชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะก็จะต้องบอกว่าก่อนอื่นนะครับจะรู้เรื่องของพลังงานตัวเลขต้องรู้จักชีวิตก่อน
ชีวิตเราเหรอคะอาจารย์
ชีวิตเรานี่แหละนะฮะคือเราเปลี่ยนเลขไปแล้วนะฮะเราเปลี่ยนเลขไปแล้วแต่เราไม่ลงมือทำอะไรเลยความเจริญรุ่งเรืองก็ไม่เกิด
อ๋อค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมองที่ตัวเราก่อนนะก่อนที่จะมาที่ตัวเลข
อืม ค่ะ
ว่าวันวันหนึ่งอะชีวิตเราทำอะไรบ้างเราทำงานไหมหรืองอมืองอเท้าหรือว่าเดินเตะฝุ่นวิจัยฝุ่นไปนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ก่อนเนาะว่าเราต้องการชีวิตยังไงและทำงานอะไรนะครับเสร็จแล้วเราก็ร้อยเรียงตัวเลขเนี่ยเข้าไปเสริมไปสนับสนุน
ค่ะ อืม เกี่ยวกับอาชีพนั้น
ก็ ถูกต้องคือตัวเลขพลังงานตัวเลขอย่างที่อาจารย์บอกว่าคู่เลขทุกคู่เลขเนี่ยสามารถร้อยเข้ากับชีวิตเราได้หมดเลยเพียงแต่ว่าเราต้องสอบดวงอาจารย์จะเน้นย้ำเสมอนะครับจะต้องสอบดวงนะครับแล้วก็เอาไปใช้มันใช้ได้ทั้งคู่นะ65นะ28นะ28ก็เงินสดหาเงินเก่ง26ก็ปิยวาจา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มหาเสน่ห์49ก็สายออนไลน์อย่างเงี้ยถ้าอยากค้าขายออนไลน์ก็ใช้คู่เลข 49อย่างเงี้ยนะครับคือถ้าต้องการที่จะให้ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนก็เลขคู่15อย่างเงี้ยถ้าอยากเด่นอยากดังก็คู่19นะครับถ้าต้องการเรียนหนังสือเก่งมีสติปัญญาดีก็14อย่างเงี้ย
โอ้ มีหลายตัวนะคะ อ๋อ
นะครับก็เพราะฉะนั้นมันมีหลากหลายนะครับมันต้องพูดคุยจริงๆนะพูดถึงเรื่องนี้นะครับพูดถึงเรื่องเบอร์โทรเนี่ยเบอร์โทรมงคลเศรษฐีเนี่ยมันจะต้องสอบดวงแล้วต้องการอะไรในชีวิตอาจารย์ถึงจะร้อยเรียงให้เบอร์นั้นเป็นเบอร์ของเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าบางทีเบอร์เนี้ยนะครับเป็นเบอร์ที่ดีมากๆเกรด A บวกคะแนนดีมากเลย <coughs> นะคะแนนดีมากแต่เป็นอริกับเราอ่ะเป็นศัตรูในเรือนเกิดเราเป็นอริกับเรือนเกิดเราก็ไม่ถูกโฉลกกับเราอีกอ่ะถูกโฉลกกับคนอื่นไม่ถูกโฉลกกับเรา
ค่ะ อ๋อค่ะ เป็นความรู้ที่ดีมากเลย
เพราะใช่เพราะฉะนั้นต้องสอบดวงอย่างเดียวสอบดวงว่าเราเกิดวันอะไรนะเพื่อไม่ให้เบอร์นั้นเป็นเบอร์เสียของเรา
ค่ะ แต่ก็มาตอบคำถามนะคะชัดเจนมากเลยนะคะ
ต้องเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนนะครับแล้วเราต้องการอะไรในชีวิตเราก็มาร้อยเรียงตัวเลขนะครับอย่าพึ่งพาแต่ตัวเลขแต่ไม่พึ่งพาตัวเองนะครับตัวเลขนี่คือเพียงแค่เป็นกำลังนะครับเป็นพลังงานที่เอาไปเสริมเท่านั้นเองนะครับไปเสริมทำให้ชีวิตเราเนี่ยเด่นขึ้นดีขึ้นนะครับเก่งเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ถ้าเก่งบวกเฮงก็จะดีกว่านะครับ
ค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
ครับครับ